แค่เป็น
เห็นหน้าตาสดชื่นแจ่มใสควงนางเอกหน้าใหม่ฉัตรปริยฉัตรมางานเปิดตัวรอบสื่อภาพยนตร์รักหวานแหววเรื่อง The Melody รักทำนองนี้ แต่ที่จริงแล้วหนุ่มแดนวรเวชเขาก็แอบมีเรื่องกังวลใจอยู่เล็กน้อยค่ะ เพราะไม่นานมานี้แพตตี้แฟนสาวเพิ่งจะถูกมือดีทุบกระจกรถยนต์กวาดเอาทรัพย์สินที่มีค่าในรถไป เรื่องนี้ทำให้หนุ่มแดนเขาทั้งตกใจและเป็นห่วงอีกฝ่าย แดนเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนแรกที่แพตตี้โทรมายังนึกว่าล้อเล่นไปด้วยซ้ำ
น้องเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แต่เห็นเขาโทรมาบอกเขาก็มีคนช่วยดูแลช่วยเคลียร์คุณพ่อคุณแม่อะไรก็มาดูแต่ว่าก็ไม่มีอะไรตอนนี้รู้สึกซ่อมกระจกเรียบร้อยแล้ว
แพทตี้ตกใจไหมได้โทรมาเล่าให้เราฟังในวันนั้นเหตุการณ์
เขาโทรมาในตอนที่ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วครับ เราไม่ได้ฟังเสียงตอนว่าเขาตกใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาโทรมาเนี่ยเสียงเขาล้านลามากอะเสียงแบบเนี่ยหนูโดนทุบกระจกเลย เอ้ยอำเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่ไม่อำเรื่องนี้แต่ก็ยังหัวเราะอยู่นะเรา ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายน้องก็ส่งรูปมาให้ดูแล้วโอเคก็มีกระเป๋าหายครับ แล้วก็กระจกก็แตกไปข้างหนึ่งแล้วเหมือนวิทยุมีรอยโดนงัดมันแต่งัดไม่ออก
ส่วนแผนในวันแห่งความรักที่จะถึงนี้ถามว่าแดนจะพาแพตตี้ไปสวีทหวานกันที่ไหนหรือเปล่า หนุ่มแดนเขาก็บอกว่าต้องทำงานเนี่ยแหละค่ะ ส่วนของขวัญก็ยังไม่ได้เตรียมเลย จะยุ่งอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ยแฟนสาวน้อยใจแย่
วาเลนไทน์นี้มีคอนเสิร์ตเนี่ยครับของ The Melody เนี่ยแหละครับครับก็ต้องร้องเพลงแล้วก็ซ้อมคอนเสิร์ตเยอะหน่อยครับก็ชวนนะครับจริงๆก็ชวนซึ่งน้องเองก็อยากมาเพราะว่ามันเป็นการทำบุญนะครับน้องเองก็อยากทำบุญด้วยนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่าของขวัญนะฮะ ยังไม่ได้เตรียม <laughs> ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับเรื่องนี้ทำ ไม่มีครับน้องก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่ครับ
แต่ถึงจะไม่มีเวลาไปหวานกันที่ไหนในแดนเขาก็แย้มให้เราฟังค่ะ ว่าอีกไม่นานนี้จะได้มีหวานออกสื่อกันแน่ เพราะทั้งคู่เพิ่งจะตกลงใจเล่นภาพยนตร์คู่กัน มีฤกษ์เปิดกล้องเร็วๆนี้ แต่จะเป็นเรื่องอะไรแดนเขาขออุบไว้ก่อน เอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนของนักร้องเสียงดีคนนี้ รอติดตามผลงานของเขาให้ดีกันแล้วกันนะคะ